สวัสดีครับพี่โก้สวัสดีครับ
เที่ยงครึ่ง กูรอมึงยันบ่ายโมง
โก้ที่อะไรครับผมชื่อดี
เหี้ยถ้ากูไม่โทร
แบนแม่ง ว้าวอ่ะ
เมียกูเลย
ว่า
เฮ้ยเชี่ยล้อแตกไอสัตว์แม่งโคตรแม่นเลยพี่เอาสามชั้นให้เล่นไปเลยตัวเดียวตรงนั้นอะ
อุ้ย ไม่เง ย She my best friend
มีปะไม่เห็นนะ
เคยฟังบ้างใน TikTok อะ
เฮ้ยเศรษฐีมีอยู่บ้านระเบียง
โอเค
มาเน็กเอกเอก
มาให้วัดผมมาละ
บ้านนี้เลย
อยู่ถึงกี่โมงอ๋อน่าจะ ห้าโมงหรือมั้งน้องเซียน
เอา สอง
ห้าโมงมั้ง
เลย
เออหกหลังมีหกหลังมี
โอ้โหไม่ได้ครับไม่ได้ไม่ได้คิดไงกับคนที่เล่นโปรเนียนมีวิธีอย่างไร
เหมือนจะสองตัวด้วย
ให้คนเล่นธรรมดาไม่ท้อ
ผมใส่กระสุนแป๊บ
Marked a location.
มองข้ามมันไปครับไอโปรอ่ะมันเป็นพวกขยะวงการ
ส่งมาเดี๋ยวผมแบนแม่ง ว้าวอ่ะ
น็อกหนึ่ง
อ้าวมันอยู่หกหลังเหรอ
มีอีกปะ
น่าจะมีอีกตัวหนึ่ง
น้องอีกน้องอีก
โอเคหมดแล้ว
มาสองแล้ว
กูฟาร์มละเจอกัน
กูก็จะขึ้นทุกรอบ
เฮ้ย ขวาปะ
มันก็จะบัง
โทรปลุกเป็นเมียกูเลย
โอ้โห
โอ้ยเหี้ยโดนพอดีจัด ไอ้เหี้ยเครื่องอย่างร้อนอ่ะเฮ้ยมีคนยิง flare มีคนยิง flare ด้านหลัง
กูออนเฟซบุ๊กแล้วกูมาดูข่าวไงน้องข่าวเน่าโดนจับไง
พี่ยกคอมไปนู่นเลยโอ้โหฟิกเกิน
กูก็เลยโทรหามึงไงพอโทรหามึง
สวัสดีครับพี่โก้สวัสดีครับ
บอกเที่ยงครึ่ง กูรอมึงยันบ่ายโมง
โก้ที่อะไรครับผมชื่อดี
เหี้ยถ้ากูไม่โทรเช็คกูรอนู่นยันบ่ายสอง
ว่าดี เฮ้ยวิ่งอยู่ตัวนึง
ที่จะเปิดไปก็เท่านั้นนะ
Marked a location. Marked a location.
ตรงนี้
โดดลงมายิงไอ้เหี้ย มึงยอมให้กูยิงตั้งแต่ทีแรกก็จบละ
ต้นไม้นั้นอีกตัวนึงต้นไม้นั้นอีกตัวนึง
นั่นแหละ
Watch out!
หลังต้นไม้ที่มาร์กอีกตัวนึง
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ป่ะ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 
ตัวเดียวใช่ไหม
เออผมเน็ตไปหลังต้นไม้นะ
อยู่ห้องน้ำแล้ว
อยู่หลังไอห้องน้ำละอยู่หลังห้องน้ำละ
อย่าอย่าอย่าไปตรงต้นไม้
โอ้ยเหี้ยเอ้ย
โอเคโอเคโอเค โอเคโอเค
ไม่ทันแล้ว
กูเพิ่งบอกว่ากูเน็ตไป มึงกล้าขับเข้าไปในนั้น
มาช่วยอธิบายทีครับที่มันอัปแพทใหม่แล้วออกตัวเดินไวขึ้น
มันเกิดใครนะเดือนหน้านั่นดีครับมันเกิดใครก็ไม่รู้ครับ Happy Birthday to me เลย
ความไวคือ มันไม่ได้ทำให้ตัวละครเดินไวขึ้นครับเอ้ย
ผมรอเลย
วันเกิดผมนี่แหละ
เฮ้ย เฮ้ยบาสมาขึ้นรถมา มาทีมมา
ผมมีน้ำมันพี่บุญเลยบุญเลย
เออไอ้จิวเดี๋ยวพวกพี่ไปก่อนเดี๋ยวแม่งหนี
ซ้าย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 
นี่เอ้ยมันไปตอนไหนวะ
ไม่มีน้ำมัน
มันวนมาหามึงไอ้กิ๊ก
ไม่โดนไม่
พีพีแม่งอัพนรก
ยิงโดนแต่ละไม่โดนคนเลย แต่คูเป้แม่งยิงยากนะคนอ่ะ
เติมกระสุนแบบเติมยานะ
เอ่อความไวการเดินมันหมายความว่าเวลาเราลองอ่านร้อยหนึ่งแล้วลองดู
ดูเอ้ยเอ้ยเอ้ย
เดือนเกิด
ว่ามันคืออะไร
โอ้ยเชี่ยมีคนเก็บไปแล้วโคตรไวเลย
ใครเก็บไว้นะ
อื้อหือมีอยู่คนเดียว <laughs> คนที่ไม่ได้ไปกับเรา
สกา อ่ะเอา เอ็ม เค ไปทีม
บอกอายุยี่สิบหกเฮ้ย
เฮ้ยขวาขวา
มีคนมีคน
ใต้ตีน
เฮ้ยหมู่บ้านหมู่บ้าน
ก็เซิร์ฟมันเลยสิครับโอ้โห
ชัดเลย
โอ้ย
ชัดเลย
ชั้นสองเหรอ
ลงมาชัดเลย ดีมาก
แม่งโดดเป็นคนที่ดี
ตัวเดียวเหรอ
ตัวเดียวตัวเดียวไอ้เหี้ยลงมาปุ๊บโดนยิงเลย
ระเบียงมี
หนูอยู่ขึ้นแค่สองหนูก็ว่าหนูแก่แล้วโหอย่าพูดอย่างนั้นดิ
เนี่ยระเบียงลอยฟ้า
นี่ให้หน่อยเดี๋ยวพี่
ลอยฟ้า
ตรงเนินเลยเนี่ย ไม่ได้ตรง รถในเครื่องบิน
ตัวมาร์คตัวมาร์ค
นะครับ
มาด้วย
ได้นะผมล็อกได้
ตัว บ้านระเบียง
เหี้ยละ
ได้นะ
อยู่นี่กันหมดเลย
ฉีกมาแบก
เชกมาบ้านระเบียงแล้ว
เนิน
มาร์คสอง
สองคนเข้าหัวแล้วหนึ่ง
เข้าสอง
แม่งเป็น
มา มา ระเบียงระเบียง ลงรถ
รีบชน
ลงรถอ่ะ
เนินบักอะ
หลังอยู่หลังรถพังอยู่หลังรถพัง
เนินบักเนินบัก
ลงมา
ปะ ก็ดุไหมเหรอผมว่าเขาเป็นคน
ไปกันเกือบ
อารมณ์ร้อนมากกว่าครับ
เออปกป้องว่ะทีมเอาไงดีคนปกป้องว่ะ
เออ
จริง
ก็อารมณ์ร้อนไง
ปกป้องว่ะ
เออปกป้องว่ะ
หมายถึงมีดราม่า
เฮ้ยเชี่ยล้อแตกไอสัตว์แม่งโคตรแม่นเลย
อุ้ย ไม่เงย
ไอ้เหี้ยเปลี่ยนรถ
เอ ดับเบิลยู อ่ะพี่ยิงล้อมาเมื่อกี้
ไอ้เชี่ยโคตรแม่นไอสัตว์ถ้าเป็นในแข่งนี่คือมึงแบบเอาไปคุยแอคได้เลยอะ
เองหนีไปนอนก่อนอ่ะดีแล้ว ถ้าเองไม่หนีไปนอนอ่ะยาว ระวังตีนดีกว่าเออ
ถ้ามันยิงมาจากไหนวะพี่
บนเขาปะวะ
คุยยาวน้องไม่เห็นพูดอะไรเลยเออ
ไม่มันยิงล้อนั้นจากจากฝั่งนี้ฝั่งตรงข้ามนี่
น้องเองน้องไม่พูดอะไรเลย
มักส้มที่มันยิงโดนล้อ
ไม่เห็นรถใครเลย
เออแต่ไม่เห็นรถเลย อย่าว่าแต่รถเลยคนกูก็ไม่เห็นตอนนี้เฮ้ยนี่ไงเต็มเลย
ยิงมาอีกละ
Watch out!
หมู่บ้าน นิกซอขวา
ไม่รู้อยู่โซนนั้นนะ
Marked a location.
นิกซอขวา
Watch out!
ตัวนึงพี่มาร์คตัวหนึ่งหน้าต่างซ้าย
ขวาซ้ายนะ
ตรงนั้นตัวหนึ่งพี่หน้าต่างซ้าย โดดมาแล้ว ชั้น หนึ่ง
Watch out!
เพราะขวาไม่น่ามี
มันโดดมามันโดดมาบ้านนี้
Watch out!
น้อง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 ทักไปทักไป น้องสองน้องสอง
เดี๋ยวน็อกสองน็อกสองขวาขวาอีกตัวหนึ่ง
หน้าชิดผมตัวหนึ่ง
เจ็บเจ็บเจ็บ
Watch out!
หลังคานี่พี่ดิ
เอ่อพี่เอาสามชั้นให้เล่นไปเลยตัวเดียวตรงนั้นอะ
หลังคาที่ผม mark เลย
Marked a location.
ได้ได้
เล่น
หมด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 
หนึ่ง
ฮู้มีคนตายคิวไอ้คิวีโดนซ้ำอย่างไวเลยสัส
พี่ดึงกูท เฮล เฮ้ยดึงกูทีกูจะตาย
ตะบานไงตะบานดึง บาสบาสไปดึงเร็ว คิวโดนซ้ำโคตรไวเลยว่ะน้อง
พูดแค่ตอนถามว่าหลับปะเนี่ยแล้วต้องบอกยังครับแค่นั้น
เฮียพี่เห็น พี่เห็นลงไปนอนปุ๊บคือโดนซ้ำเลยอะ
เมื่อคืน ไม่ได้เข้าเพราะหลับคา stream ดีมากครับ ดีแล้ว ทุกคนใน Discord คือ ใช่พี่ คึกคึกคึก แต่เข้าไปเห็นแยกกันหมดสามห้อง
เมื่อคืนนะนะ
อ๋อ ไม่ไม่พี่ดิ Discord ผม
อ๋อเออเมื่อคืนพี่ไม่รู้เรื่องพี่หลับ นอนไวช่วงนี้
น้องเขินป่าน ใช่ ตะกี้แม่งยิงไอ้กิวหลายกระบอกเกิน
ไม่มันมันยิงกระบอกเดียวแต่ตอนมันซ้ำอ่ะ
คือผมสวนไปน็อกสองอ่ะ
ก็อีกกระบอกหนึ่ง คือมันปิดไวมากอ่ะคือมันควรเอาเวลาปิดไปยิงเองเว้ย แต่มันเล็งซ้ำก่อนอ่ะโคตรโคตรใจแม่งอย่างได้อ่ะ
เฮ้ยมีคุณมี
ไอ้ดับไอ้ดับไอ้ดับ
เอ ดับเบิลยูคูณแปดนะ
ไอ้ดับไอ้ดับ
มีใครเล่นปะ
มอกสิบลูกเอาไปทำมันกิบมันติดมาไง
Marked a location.
เปิดเอ็ม
ผู้ชายเขินหมด
โฟร์ใหม่ปะครับไม่เปิดครับ
เออ ผู้ชายเขินหมดนะ พอเจอน้องป่าน จะเขินปิดไมค์กันหมด <laughs> น้องป่านบอกเปิดไมค์คุยกันเถอะ ตุมตุมตุม
เราขึ้นไปเล่นบนเขาดีกว่า มันเห็นทุกอย่าง
โอเค
เชี่ยเครื่องร้อนอีกแล้วเหมือนบ้านระเบียงนี่ดาเซียจอด
น้องป่านเข้าไปนะปิดไมค์พี่ก็คือเมื่อคนเลย ไอ จี เฟซมีหมดนี่ เฮ้ยเดี๋ยวนี้น้องหนึ่งเองเองเข้าแก๊งแล้วเหรอ ฮะ เฮ้ย
แก๊งอะไรอ่ะ
กูไม่โคตรเท่เอาไม่โคตรเท่
เฮ้ยหน้าพี่หน้าพี่
กูไม่โคตรเท่
Marked a location.
อ้าวแตกเลยว่ะ
มาทาง ตอนโลกมีลิฟต์รถจิ๊บจอดอะมา
จะมาอยู่บ้างขวางเฮ้ยขอบคุณดาวสิบดวงแล้วเนยขอบคุณครับเอ็ดเวกาจอก
เอาความจริงมาพูดอีกแล้ว
ถ้าพี่ได้เล่นอีกนะพี่จะฆ่าเองตลอดไม่ต้องห่วงนะ พี่จะฆ่าเองทุกตา
โอ้ยทีมบ้าน
Watch out!
บ้านล่างมีมีมาฟ้า
พี่เช็คหลังให้ขาดก่อนดีกว่า
ผมกดให้ละ
เนี่ยพี่ข้างหลังก็ยิงผมเนี่ยบ้านลิควิดอะ
สองตัวสองตัว บ้านสองบ้านบ้านคู่บ้านคู่
พี่เช็คหลังก่อนเล่นไปก่อนเลย เดี๋ยวหลังมาเดี๋ยวเราแดน
มันบั๊กว่ะมันบั๊กว่ะ
ยิงไม่ลองวะ
หลังเคลียร์แล้วนะ
เอาเดี๋ยวเอาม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 า กูชิดขวานะทีมดูไว้หน่อย กูยิงให้ มาฟ้า
อ้าวสรุปมันอยู่บ้านไหนวะบ้านลิควิดหรือบ้านมาฟ้า
อยู่บ้านมาฟ้าพี่
โอเค
ลิควิดก็มี
ลิควิดมีด้วยเหรอ
ใช่น้องหนึ่ง
เอองั้นเดี๋ยวพี่เอาบ้านลิควิดเอ้ยไอ
ผมไม่มีรถนะเว้ยพี่บาส
คิว g9 ว่ะ ไอ คิว g9 ว่ะ เติมยาแบบ
กำลังวิ่งลงไปเฮ้ยมันเดินหาพี่ว่ะพี่บาส
น้อง
เออตัว
เหลือตัวเดียว หมด
เยี่ยม
ลิควิด
อะไร
เยี่ยมเยี่ยม
วิ่งมา
สามคน
ครับ
Watch out!
เฮียทำไมยิงไม่โดนเลยวะ
ไหนวะลิควิดไม่เห็น
เข้าหัวตาย
โอ้โหไอ้เหี้ยเม็ดเดียว
ได้
หมดหมด
ไอ้สัตว์เออ
ไม่เห็นมีเลยลิควิดอ่ะ
เออเม็ดเดียวเข้าหัวหมดแล้วพี่ลิควิดมันวิ่งมาหาผม
อ๋อ
เคลียร์เคลียร์เคลียร์
กูมาทำไม ก้อน
It's all clear จะได้เปิด เอ็ม โฟร์ ไม่ไม่แน่ใจไม่น่าจะได้เปิด เอ็ม โฟร์
มีอีกเหรอ
ไม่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 ยิงดูมันรู้สึก ที่นี่ไม่มีอ่ะ
เอ็ม จี สาม ในห้องแข่งทำไมไม่ค่อยมีคนใช้ครับพี่ มีคนใช้ครับ แต่ว่าไม่ค่อยมีคนเก็บกล่อง AirDrop ครับ ถ้าไม่ตกใกล้บ้านอะไรอย่างเงี้ยฮะ และอย่างคือมันไม่มีปืน flare gun ให้ยิงด้วยไง คนเลยใช้น้อยครับ
ใช่ครับใช่ครับ
แต่ในปืนกล่อง
ไม่งั้น
AirDrop อะถ้ามีพวกกอฟ้าอะไรอะมันมีคนเล่นอยู่แล้วครับ ไม่ใช่ไม่มี
ใช่ครับใช่ครับ เฮ้ยรถนี้ใครจอดเนี่ย
เจอละ อ้าวยังไม่ตาย อ้าวแล้วคิวไปไหนอะ
ไม่รู้
เลือตัวเดียว ผมว่าอยู่ลานลงแถวๆนี้ปะ
ไม่รู้อ่ะ
บนเขาวะ
ไม่เห็นใครเลยตอนนี้
แต่ไปกินอบาวิเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยก็ไม่ได้น่ากลัวมากนะเขารับ คนน้อยมาก รอบละเจ็ดโต๊ะเองอะ
อือฮึ แล้วอิ่มปะ
อิ่มพี่สองชั่วโมงเหมือนเดิม ก็มีเนื้อวากิวก็มีเหมือนเดิม
โอเค พ่อวง วิ่งมาสักพักละ
เจอละบนเขา
Watch out!
โอ้โห
แตก
เฮียยิงยากชิบหาย
กูยิงอะไรก่อนไอ้เหี้ย
กวนตีนยืนเฮ้ยน้องตาลสวัสดีครับคุณไอซ์สวัสดีคุณไอซ์
อ่ะอ่ะแล้วพี่ยิงอะไรเมื่อกี้
น้องเนี่ยไหมพี่
ก็ยิงตรงที่ mark อะแต่ไม่เห็นมีคนเลย
ไม่เติมเกมแล้วพี่เติมอะไร
อ๋อ
ไม่เหรอ
รู้กันแค่นั้นแหละ